รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 อยู่กับดิฉันกัญญาเรขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Energy Time ค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้เลย ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมงนะก็บวกลบนิดหน่อยนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ระหว่างดิฉันนะคะ กับคุณดลดีเนาะ ก็จะมีเรื่องราวพลังงานเนี่ยนำมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เองค่ะ มีเรื่องราวพลังงานที่เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถน้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดานะคะ เพราะว่าทางกรมธุรกิจพลังงานนะคะ เขามีการเตรียมเสนอนะคะ คณะรัฐมนตรีนะคะ ให้ปรับลดนะคะ สัดส่วนของมีการปรับลดชนิดน้ำมันดีเซลลงเนาะ โดยคุณนันทิกาทางสุภานิช อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะคะ บอกว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อรับทราบแนวทางการปรับลดชนิดน้ำมันดีเซลหมุนเร็วลงนะคะ ตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ต่อไปนี้คือน้ำมันดีเซลหมุนเร็วของเราเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 2 ชนิดนะคะ ก็คือน้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดาที่เป็นน้ำมันฐานของประเทศนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมีส่วนผสมของไบโอดีเซลหรือว่า B100 เนี่ยอยู่ที่ 7% หรือว่าที่เราเรียกกันว่า B7 นั่นเองนะคะทำไมถึงเป็น B7 จากเดิมเนี่ยคือจะเป็น B10 มีส่วนผสมของ B100 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% นะคะ ก็คือแต่ว่าในช่วงไหนถ้ามันมีน้ำมันปาล์มขาดแคลน B100 ขาดแคลนเนี่ยเขาก็จะลดสัดส่วนลงได้ ก็จะเหลือประมาณ 3-7% ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น 3-10% แต่ว่าต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ 3-7% นะคะ ก็คือ B7 นั่นเองนะคะสำหรับน้ำมันพื้นฐานของดีเซลเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าในส่วนของ 7% เนี่ย เป็นสัดส่วนสูงสุดนะคะ ที่สามารถใช้กับน้ำมันมาตรฐานยูโรไฟได้ ที่ทางค่ายรถยนต์เนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์นะคะ ก็จะทำให้สามารถรถทั่วไปเนี่ยสามารถใช้ได้เลย B7 แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันดีเซลหมุนเร็วนะคะ ก็คือ B20 ค่ะ อันเนี้ยจะเป็นทางเลือกสำหรับรถที่มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ก็สามารถใช้ได้ก็คือรถบรรทุกรถฟีดต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถใช้ B20 ได้นะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับรถทั่วๆไปอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเริ่มการใช้ได้วันที่เริ่มบังคับใช้อย่างเป็นทางการเนาะ ก็ในวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2567 ก็คือปีหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งยืนยันว่าการปรับลดชนิดน้ำมันครั้งนี้นะคะ จะไม่ส่งผลให้ปริมาณการใช้น้ำมันปาล์มเนี่ยลดลง เนื่องจากว่าน้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดาของเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มีสัดส่วนผสมไบโอดีเซลอยู่แล้วที่ 7% อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการใช้ไบโอดีเซลอยู่ที่ 4.33 ล้านลิตรต่อวันนะคะ แล้วก็ยังมีการใช้น้ำมันปาล์มอยู่ที่ 3.77 ล้านกิโลกรัมต่อวันด้วยนะคะ ก็คาดว่าในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการใช้ไบโอดีเซลเนี่ยอยู่ที่ 4.66 ล้านลิตรต่อวันนะคะ แล้วก็มีการใช้น้ำมันปาล์มอยู่ที่ 3.88 ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะ ก็เป็นไปตามการปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าทางกพช.เนี่ยก็เลยให้ทางกรมธุรกิจพลังงานเนี่ยไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะบริหารจัดการอุปทานน้ำมันปาล์มว่าตอนนั้นเนี่ยมีปริมาณน้ำมันปาล์มมากน้อยแค่ไหนยังไง แล้วก็ให้มีการปรับลดนะคะ ตามปริมาณน้ำมันปาล์มดิบเนาะ สาเหตุที่บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็น B7 แล้วก็บอกว่าลดทำไมถึงให้ใช้ยูโรไฟได้ เพราะว่าวันที่ 1 มกราคมปีหน้านี้นะคะ ก็ได้มีการบังคับใช้ว่ารถทั่วไปเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันเบนซินหรือว่ารถน้ำมันดีเซลเนี่ยจะต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง มาตรฐานยูโรไฟนะคะ ก็คือมีกำมะถันเนี่ยไม่เกิน 10 ppm นะคะ ก็จะเริ่มจำหน่ายกันตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ปีหน้า แต่ว่าในส่วนของเวลาการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนน้ำมันตามถังต่างๆของปั๊มน้ำมันที่อยู่ห่างไกล ก็อาจต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก 4-5 เดือนกว่าน้ำมันในถังเดิมเนี่ยจะหมด แต่ว่าถ้าเป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่ถนนใหญ่เนี่ยอาจจะหมดเร็วก็สามารถจะเป็นใช้น้ำมันยูโรไฟได้เลยนะคะ ในช่วงวันที่ 1 มกราคมปีหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยลดปริมาณการ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแล้วก็ช่วยลดฝุ่นละออง PM 2.5 ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยแก้ปัญหาทางหนึ่งนะคะของประชาชนเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยต้องยอมรับนะว่ามีปัญหามลพิษทางอากาศนะมีฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เนี่ยโอ้โหกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยบอกว่าต้องช่วยกันแก้ปัญหามลพิษ PM 2.5 เป็นวาระแห่งชาติให้ได้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้คุณนันทิกาเนี่ยก็ยืนยันนะ แล้วก็ย้ำมากเลยนะคะบอกว่าขอให้ประชาชนเนี่ยที่ใช้รถยนต์นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าน้ำมันมาตรฐานยูโร 5เนี่ยสามารถใช้ได้กับรถยนต์ทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่โดยไม่เกิดปัญหาต่อเครื่องยนต์และก็ยังเป็นการช่วยลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ด้วยเพราะว่าเขามีการทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาได้มีการตรวจสอบแล้วก็พบว่ารถยนต์มาตรฐานยูโร 3 กับยูโร 4 เนี่ยซึ่งมีสัดส่วนการใช้งานตอนนี้เยอะมากที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าต่อไปเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นใช้น้ำมันมาตรฐานยูโร 5 แล้วเนี่ยจะทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยลดลงถึง 20-24% เลยทีเดียวนะคะก็สามารถเป็นอีกทางหนึ่งเนาะที่ช่วยลดปริมาณฝุ่นละอองที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยหันมาใช้ยูโร 5 กันนะคะก็จะได้เป็นหนึ่งในที่ช่วยให้แบบบรรยากาศของเราอากาศของเราเนี่ยในกรุงเทพของเราดีขึ้นและก็ประเทศของเราดีขึ้นด้วยนะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
นอกจากนี้เองนะคะทางกรมธุรกิจพลังงานนะคะก็ยังได้มีการพูดถึงเรื่องของภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในรอบเดือนมกราคมนะคะไปจนถึงเดือนตุลาคมก็คือ10เดือนนะคะ บอกว่ามีการใช้เฉลี่ยที่ประมาณ152ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะประมาณ 1.3% ก็เป็นไปตามการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็มีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในกลุ่มของเบนซินเนี่ยประมาณสัก31ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 4% นะคะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนในขณะที่น้ำมันกลุ่มดีเซลนะคะมีการใช้เฉลี่ยที่ประมาณ69ล้านลิตรต่อวันค่ะอันนี้ลดลงเนาะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงนั้นของปีที่แล้วเนี่ยเรามีการใช้น้ำมันดีเซลในการนำไปผลิต จะเป็นเชื้อเพลิงนะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะก็ทำให้ปริมาณน้ำมันดีเซลเมื่อเทียบกับปีนี้มีการปรับตัวลดลงนะคะ ในขณะที่น้ำมันการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์หรือว่า Jet A1 ค่ะตอนนี้ก็มีการใช้เฉลี่ยที่ประมาณ13ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย 60% เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยมีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามา การใช้ LPG นะคะหรือว่าก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะคะก็มีการใช้เฉลี่ยที่ประมาณ 18 ล้านกิโลกรัมต่อวันค่ะเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะประมาณ 0.8% ค่ะในขณะที่การใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า NGV นะคะก็ประมาณสัก 3.36 ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะอันนี้ลดลงเนาะประมาณ 0.8% ค่ะก็สาเหตุที่ลดลงเนี่ยเพราะว่าคือจำนวนรถเองเนี่ยก็ไม่ได้มากแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนก็หันไปใช้น้ำมันเนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงมากขึ้นนะคะ ไปดูกันที่ตัวเลขของทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.กันบ้างนะคะโดยคุณวัฒนพงษ์คุโรวาทผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.ค่ะก็ได้มีการพูดถึงสถานการณ์พลังงานนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นในช่วง 9 เดือนนะคะก็บอกว่า 9 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยมีการใช้พลังงานขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ 2,039 พันบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 2.2% จากปีก่อนค่ะเป็นการเพิ่มขึ้นจากการใช้ก๊าซธรรมชาติและการใช้ก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG 9.4% นะคะก็รองลงมาก็คือการใช้น้ำมันที่ 2% ค่ะสาเหตุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเป็นผลมาจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นทำให้ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการใช้ลิกไนต์เนี่ยกลับลดลง 9.8% นะคะแล้วก็การใช้ถ่านหินเนี่ยลดลง 10.3% นะคะเพราะว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นก็ลดการใช้ถ่านหินลงเนาะแล้วก็การใช้ไฟฟ้าพลังน้ำนะคะแล้วก็ไฟฟ้านำเข้าเนี่ยลดลง 11.7% ค่ะ ในขณะที่การใช้น้ำมันสำเร็จรูปนะคะอยู่ที่139ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 2.3% ค่ะก็แบ่งเป็นการใช้น้ำมันเบนซินอยู่ที่30ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 4.9% ค่ะการใช้แก๊สโซฮอล์95นะคะอันนี้สูงสุดเลยนะคะที่ 76% นะคะแก๊สโซฮอล์91อยู่ที่ 22% ค่ะแล้วก็น้ำมันเบนซิน95นะคะอยู่ที่ 2% ก็ไล่กันมาตามลำดับเลยนะคะในขณะที่การใช้น้ำมันดีเซลค่ะอยู่ที่62ล้านลิตรต่อวันลดลง 4.5% นะคะก็เป็นผลมาจากราคาน้ำมันสูงขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็การลงทุนการบริโภคต่างๆเนี่ยของภาคเอกชนนะก็ลดน้อยลงทำให้การใช้น้ำมันในภาคขนส่งเนี่ยก็ปรับตัวลดลงไปด้วยนะคะในขณะที่การใช้น้ำมันเครื่องบินนะคะอยู่ที่ 13.4 ล้านลิตรต่อวันค่ะเพิ่มขึ้น 65% เลยนะคะก็เหตุผลเดียวกันเลยนะคะเพราะว่าสถานการณ์เดินทางเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศนักท่องเที่ยวก็โอ้โหเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นเนาะแล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วงปลายปีแบบนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในขณะที่ก๊าซปิโตรเลียมหรือ LPG ค่ะอยู่ที่ 18.5 พันตันต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 1.4% แบ่งเป็นในภาคปิโตรเคมีเนี่ยมีสัดส่วน 45% เลยทีเดียวนะคะการใช้ลดลง 2.2% ภาคครัวเรือนนะคะสัดส่วน 31% ลดลง 3.8% ภาคขนส่งค่ะสัดส่วนที่ 13% เพิ่มขึ้น 3.7% นะคะภาคอุตสาหกรรมสัดส่วน 10% เพิ่มขึ้น 0.9% แล้วก็การใช้ A นะคะสัดส่วน 1% นะคะเพิ่มขึ้น 95.4% ค่ะในขณะที่ก๊าซธรรมชาตินะคะหรือว่าก๊าซโซลีนธรรมชาติอยู่ที่ 4,478 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันค่ะเพิ่มขึ้น 5.5% นะคะซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นในสัดส่วนของการใช้ผลิตไฟฟ้าถึง 11.1% ค่ะการใช้เชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์หรือว่า NGV นะคะอันนี้ลดลง 1.9% นะคะการใช้ในภาคอุตสาหกรรมลดลง 4.4% การใช้ในโรงแยกก๊าซลดลง 1.4% ค่ะในขณะที่ถ่านหินลิกไนต์นะคะอยู่ที่ 11,482 พันตันเทียบเท่าน้ำมันดิบนะคะลดลง 10.2% ค่ะโดยการใช้ถ่านหินเนี่ยลดลง 10.3% จากการใช้เพื่อผลิตไฟฟ้าแล้วก็การใช้ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยลดลง 9.3% แล้วก็ 11% ตามลำดับเนาะส่วนการใช้ลิกไนต์นะคะลดลง 9.8% ค่ะโดย 99% เนี่ยเป็นการใช้ในการผลิตไฟฟ้าของกฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะส่วนที่เหลืออีก 1% ใช้ในภาคอุตสาหกรรมค่ะ ภาพรวมของการใช้ไฟฟ้าบ้างนะคะก็ไปอยู่ที่ 153,932 กิกะวัตต์ชั่วโมงนะคะเพิ่มขึ้น 2.6% ซึ่งการใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ย 42% เลยนะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมค่ะลดลง 3.3% ส่วนการใช้ไฟฟ้าในภาคครัวเรือนนะคะมีสัดส่วน 29% อันนี้มีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 6.2% ส่วนการใช้ไฟฟ้าในภาคธุรกิจมีสัดส่วน 24% เพิ่มขึ้น 8.4% ค่ะ ในขณะที่ความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงสุดของระบบ3การไฟฟ้าของเราในปีนี้นะคะก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็อยู่ที่ 34,827 เมกะวัตต์ค่ะเพิ่มขึ้น 5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะนอกจากนี้เองค่ะทางสนพ.ก็มีการคาดการณ์ความต้องการพลังงานขั้นต้นในปีนี้ทั้งปีนะอยู่ที่ 2,022 ล้านบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 1.3% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะปี 2565 เนาะก็เป็นการเพิ่มขึ้นนะคะจากการใช้น้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติซึ่งค่อนข้างจะสอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจของบ้านเรานะที่มีความต้องการเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วก็แนวโน้มเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะแล้วก็ยังมีการขยายตัวของภาคการลงทุนด้วยนะคะในขณะที่การใช้น้ำมันนะคะก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.8% นะคะโดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของน้ำมันเครื่องบินจากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวในประเทศนะคะในขณะที่การใช้ก๊าซธรรมชาติคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 9% นะคะอันนี้เป็นเพิ่มขึ้นในส่วนของ LNG เนาะในการผลิตไฟฟ้านะคะแต่ว่าถ้าไปใช้ถ่านหินลิกไนต์ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยอันนี้คาดว่าจะลดลงประมาณ 11.6% นะคะก็จะเป็นการลดลงในช่วงครึ่งปีแรกที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแล้วก็การใช้ไฟฟ้าพลังน้ำแล้วก็ไฟฟ้านำเข้าเนี่ยคาดว่าจะลดลงที่ 12.5% เพราะว่าการนำเข้าไฟฟ้าจากสปป.ลาวเนี่ยมีการปรับตัวลดลงค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานนะคะเป็นตัวเลขของการใช้พลังงานของทางกรมธุรกิจพลังงานทางสนพ.นะคะรวมไปถึงการที่รัฐบาลเนี่ยมีการประกาศให้ใช้ น้ำมันมาตรฐานยูโร 5 นะคะในปีหน้าเนาะแล้วก็จะมีการปรับลดชนิดน้ำมันดีเซลลงนะคะเหลือแค่2ตัวเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าไม่กระทบต่อเครื่องยนต์นะคะสำหรับคนที่ใช้น้ำมันดีเซลนะเขาก็ยืนยันออกมาแล้วนะคะอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะให้กำลังใจกันติดตามกันได้นะคะที่เว็บไซต์ thainews-online.com นะคะเว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel Instagram Twitter Podcast แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะก็ให้กำลังใจกันในทุกช่องทางเลยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน